ขอต้อนรับสู่ช่องดูดวง Channel ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม หากท่านใดปฏิบัติตาม ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงอวยชัย ให้มั่งคั่ง ร่ำรวย ถูกหวย3ตัวตรงๆ คิดหวังสิ่งใด จงสำเร็จดังปรารถนาทุกประการเทอญ เฮลั่นบ้าน 3 ราศี เศรษฐีปีมังกร โชคลาภมาเยือน มีเงินมีทอง จะเป็นท่านที่เกิดราศีไหนบ้าง เชิญไปรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ อันดับหนึ่งได้แก่ชาวราศีพิจิก ดวงชะตาของชาวราศีพิจิก ในช่วงต้นปีนี้เป็นช่วงจังหวะดวงขึ้น ไม่ว่าจะทำอะไรก็ดี สิ่งที่คุณคิดหรือสิ่งที่หวังมีโอกาสเป็นจริง หากได้ลงมือทำแล้ว บอกเลยว่าความอุตสาหะหมั่นเพียรจะทำให้ความสำเร็จของคุณนั้นเกิดขึ้นโดยง่าย ช่วงนี้ผลลัพธ์ทางด้านการเงินก็ถือว่าดีมากๆ ไม่ว่าจะหยิบจับทำมาค้าขายอะไรก็ขึ้น เป็นเงินเป็นทอง แถมโชคลาภลอยก็โดดเด่น ใครชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ช่วงนี้ดวงโดดเด่น มีโอกาสปุบปับรับโชค สิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นในไม่ช้า ขอให้คุณนั้นตั้งใจมุ่งมั่น หากมีเวลา ขอให้คุณไปบริจาคทานให้กับเด็กผู้ยากไร้ หรือผู้ด้อยโอกาส อานิสงส์ผลบุญจะหนุนนำความมั่งคั่งร่ำรวย และประสบความสำเร็จมาเยือนคุณภายในเร็ววันนี้ อันดับ2 ชาวราศีเมษ ราศีนี้บอกเลยว่ามีโชคลาภแบบปังๆในช่วงนี้ เป็นราศีที่ดวงชะตามีเกณฑ์โดยลาภตรง โดยเฉพาะอาจจะเป็นของขวัญ ของฝาก เงินพิเศษ หรือของรางวัล แม้จะไม่ใช่สิ่งของเงินก้อนใหญ่ แต่พอได้มาทำให้คุณมีความสุขมากๆ บางท่านโชคดีสุดขีด อาจจะถูกหวยหรือถูกรางวัลที่หนึ่งก็เป็นได้ ขอให้เลือกซื้อลอตเตอรี่ไว้สักใบ อาจจะมีสิทธิ์พลิกชีวิต นอกเหนือจากนี้ดวงชะตาอยู่ในช่วงขาขึ้น จะสามารถหมุนเงินได้อย่างคล่องตัว มีฐานะดีขึ้นกว่าช่วงที่ผ่านมาอย่างแน่นอน 3. ชาวราศีสิงห์ ดวงชะตาฟ้าเปิด ถือว่าเป็นอีกหนึ่งราศีที่ดวงการเงินนั้นดีมากๆ หลังจากที่ปีที่แล้วเป็นช่วงที่เหนื่อย เพราะดวงชะตาโดนอิทธิพลของดาวเสาร์เต็มๆ ซึ่งหลังจากนี้ดวงของคุณจะมีแนวโน้มที่ดีขึ้น เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ หากคิดหวังในเรื่องของเงินเงินทองทอง จะมีโอกาสสมหวังมากกว่าช่วงที่ผ่านมา โอกาสของคุณจะเปลี่ยนสถานะจากคนธรรมดากลายเป็นสถานะคนร่ำรวย โดยเฉพาะคนที่มีคู่ มีแฟน หรือแต่งงานแล้ว เพราะดวงมีเกณฑ์คู่พารวย ฐานะจะมั่นคง และมีความมั่งคั่งขึ้นเรื่อยๆ ตามสเต็ปของเศรษฐีใหม่ ไม่เชื่อไม่ลบหลู่ รู้เชื่อไม่งมงาย มันใช้ปัญญาตริตรอง อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ และกดแชร์ด้วยนะคะ